ท่านประโยคาวจรทั้งหลาย เวลานี้การเวลาที่จะเจริญพระกรรมฐานเข้ามาถึงแล้ว ฉะนั้นขอพระโยคาวจรผู้เป็นสาวกขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว อย่าลืมทรงอารมณ์ความดีในพระพุทธศาสนา อารมณ์ความดีที่จะเตือนกันไว้เสมอก็คือว่าจงอย่าสนใจในจริยาของบุคคลอื่น อย่าเหยียดหยามคนอื่น อย่าดูถูกดูหมิ่นคนอื่น อย่ายกตนข่มท่าน เพราะอาการอย่างนี้แปลการของความเลวที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าเข้าถึงอุปกิเลส งั้นคนที่นินทาคนเสียดสีคนเปรียบเลยว่าคน ถ้าความดีมีอยู่มากเขาก็ด่าว่าคนน้อย นินทาคนน้อยเสียดสีคนน้อย ถ้าความเลวอยู่มากก็นินทาเสียดสีคนอื่นมาก ถ้ามีความดีสุดตัวหมดตัวก็หมายความการนินทาว่าร้ายบุคคลอื่นไม่มี ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าคนที่หมดกิเลสคนที่หมดความชั่ว ย่อมไม่มองเห็นคนอื่นว่าชั่ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงที่เป็นพโยคาวจรภิกษุสมณเณรก็ตาม วันนี้ก่อนที่จะทำอะไรทั้งหมด จงรักษาอารมณ์ เปลือกความดีในพระพุทธศาสนาให้ทรงตัว เพราะอาการอย่างนี้แปลการทรงฌานจิตจะมีความเยือกเย็นฌานจะทรงตัว ญาณต่างๆที่ได้จะมีความผ่องใส เปลือกของความดีประเภทนี้ที่องค์สมเด็จพระจอมไตรทรงตรัสว่าหนึ่ง ท่านทั้งหลายจงรักษาศีลให้บริสุทธิ์คือหนึ่งเราจะไม่ทำลายศีลได้ตนเอง จะไม่ยุยงส่งเสริมให้บุคคลอื่นทำลายศีล ไม่ยินดีเมื่อบุคคลอื่นทำลายศีลแล้ว รายการที่สอง พยายามรักษากำลังใจอย่าให้นิวรณ์เข้ามาครอบงำขณะที่ทำความดี
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับขอต้อนรับทุกท่านสู่ช่องยกระดับจิตวิญญาณช่องนี้เราคุยกันได้ทุกเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับจิตวิญญาณเกี่ยวข้องกับ วิธีการฝึกใจจุดประสงค์คือการนำจิตใจของเราให้เข้าสู่สภาวธรรมตามคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราคุยกันในฐานะนักปฏิบัติฝึกใจ เราไม่ได้คุยกันในหลัก วิชาการแต่ว่าวิชาการนั้นเป็นแม่แบบที่เราจะต้องอิงหลักวิชาแล้วนำมาปฏิบัติจิตเมื่อปฏิบัติจิตแล้วเทคนิคต่างๆก็จะยังผลให้เราเข้าสู่สภาวธรรมนั้นได้หรือไม่ขึ้นอยู่กับ ตัวบุคคล ครับขอให้เรามีหลักอิทธิบาทสี่เท่านั้น ทุกคนมีสิทธิเสมอกันสามารถเข้าถึงได้เหมือนกันขึ้นอยู่กับ สภาวะจิตของคน แต่ละคนก็ มีความชอบความต้องการความประพฤติที่แตกต่างกันอันนั้นมันเป็นเรื่องของอำนาจแห่งบุพกรรมเก่าบุพกรรมเก่าเนี่ยมันมีอิทธิพลนะครับก็คือสิ่งที่เราได้ทำไว้ในอดีตเนี่ย มันจะยังผลในปัจจุบันยังผลในด้านความคิด ให้เราได้คิดไปต่างๆนานา ให้เราได้เข้าใจต่างๆนานาให้เราได้ พูดด้วยคำพูดวาจาของเราในลักษณะต่างๆ ให้เราได้ประพฤติปฏิบัติ ในลักษณะต่างๆให้เราได้พบเจอเหตุการณ์สถานการณ์ ที่ไม่เหมือนกัน กรรมมันละเอียดอ่อนมากมันยังผลให้กับ ทุกเหล่าสรรพสัตว์ ครับแม้แต่เทวดานางฟ้าพรหมก็ยังไม่หมดกรรม เพียงแต่ว่าตอนที่ท่านอยู่บนสวรรค์บนพรหมนั้น อำนาจแห่งอกุศลกรรม ไม่สามารถตามเข้าไปให้ผลในเขตนั้นได้เพราะเขตนั้นมันเป็นเขตบุญแต่ถ้าเมื่อใดที่พ้นออกจากเขตบุญคือหมดบุญวาสนาในสวรรค์พรหมแล้วก็ต้องกลับลงมารับโทษเก่าๆที่ได้ทำเอาไว้ ครับอย่างนี้แหละองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์จึงทรงสอนให้เราเข้าพระนิพพาน หรือถ้าหากจิตวิญญาณเรายังไม่สามารถเข้าถึงดินแดนพระนิพพานเพียงใดก็ตาม อย่างน้อยที่สุดเราขึ้นไปอยู่บนสวรรค์หรือพรหมก็แล้วแต่ให้ปฏิบัติธรรม บนนั้นต่อเลยอย่าได้กลับลงมาอย่าคาดว่าจะต้องมาเป็นมนุษย์ มันพลาดได้ถ้าพลาดรอบนี้ก็คือไปสู่อบายภูมิทันทีเพราะว่าบาปเก่ามันจ่อคอหอยรออยู่จริงๆนะครับบนสวรรค์บนพรหมทุกวันนี้ เทวดาและพรหมที่ท่านไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตวิถีกายทิพย์ของท่าน ท่านปฏิบัติธรรม ก็ใช้ชีวิตแบบมีความสุขก็จริงแต่ท่านปฏิบัติธรรมท่านฟังเทศน์ฟังธรรมโดยตรงจากองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าฟังเทศน์ฟังธรรมจากองค์พระอินทร์ ผู้ปกครองสวรรค์ องค์พระอินทร์นี่มีธรรม ชั้นสูงครับหรือไม่ก็มาฟังเทศน์ฟังธรรมจาก ครูบาอาจารย์ ที่อยู่บนโลกมนุษย์ ที่มีคุณสมบัติพิเศษที่จะสามารถสื่อสารกันได้ ทีนี้วันนี้ผมก็จะพูดในเรื่องของดวงวิญญาณเมื่อออกจากร่างแล้ว นะครับ ไปสู่ภพภูมิไหนๆเนี่ย ก็คงไม่ต้องกล่าวกัน เพราะเคยพูดกันไปกว้างๆโดยทั่วไปแต่เมื่อดวงวิญญาณออกจากร่างแล้ว พบ ผู้ที่สวมชุดสีต่างๆมารับเรา นั่นแสดงว่าจะได้ไปไหน ทุกท่านก็คงจะอยากทราบครับ ว่าเราจะได้ไปไหนกันแน่จะได้ไม่ต้องตกใจกลัว ส่วนใหญ่ที่เรา รู้กันอยู่เป็นประจำตามสื่อต่างๆหรือตามในภาพยนตร์อะไรก็ตามแต่ ก็วิญญาณนั้นพอออกจากร่างก็จะเจอคนสวมชุดแดง ตัวแดงมั่ง นุ่งผ้าแดงมั่งแต่ไม่ใส่เสื้อ รูปร่างต่างๆกันไปเล็กใหญ่ล่ำสัน อันนั่นคือชุดแดง ชุดแดงนี้ก็คือ ท่านเจ้าหน้าที่ของสำนักพญายม ท่านจะต้องรู้แล้วว่าเมื่อเจอชุดแดงเนี่ยต้องไปสำนักพญายมแน่นอน เมื่อไปสำนักพญายมนี่ก็ยังไม่แน่นักว่าเราจะถูกลงโทษในขุมนรก เพราะว่าสำนักพญายมเนี่ยเป็นด่านใหญ่ด่านแรกด่านคัดกรองดวงวิญญาณทั้งหมด ไม่ว่า จะต้องลงอเวจีมหานรกจะอยู่รับโทษทัณฑ์ชั้นไหนขุมไหนๆก็แล้วแต่จะต้องผ่านด่านนี้จะไปสวรรค์ชั้นไหนจะไปอยู่ชั้นพรหมชั้นไหนก็ต้องมาผ่านด่านนี้เพราะว่าตอนตาย กำลังใจไม่มั่นคงไม่สามารถทรงอยู่ได้แต่มีความดีอยู่ ท่านพญายมก็เลยต้องส่งท่านเจ้าหน้าที่ ชุดแดง ผ้านุ่งแดงมาเชิญตัวมารับไปสำนักพญายมเพื่อทำการคัดกรองก็คือทำการสอบสวน ความดีความชั่วและท่านจะดูไปถึงกำลังใจของจิตวิญญาณนั้น ว่ามีกำลังใจในด้านความดีเข้มข้นไหม ความเลวเข้มข้นระดับไหนท่านก็จะส่งให้ไปอยู่ตามชั้นต่างๆตามกำลังใจไม่ใช่แค่บุญอย่างเดียวนะทำบุญเยอะแต่กำลังใจน้อยเนี่ยก็มัวหมองไม่สามารถขึ้นไปอยู่ชั้นสูงๆได้ก็อยู่ในชั้นที่ต่ำๆลงมาหน่อยแต่ชั้นต่ำๆนี่อย่าไปประมาท ถ้ามีความเลวก็ไม่ได้อยู่ ต้องทรงไว้ซึ่งความดีถึงจะเป็นสวรรค์ชั้นต่ำๆก็ยังดีกว่านี่คือ คนที่จะต้องผ่านสำนักพญายมเนี่ย จะพบ ผู้สวมผ้านุ่งแดงมาเชิญตัวมารับไปที่สำนักพญายมเมื่อรับไปแล้วก็รอการสอบสวนยังไม่แน่ว่าจะตกนรกไปเกิดเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานหรือจะไปสวรรค์ยังไม่สามารถที่จะ บอกได้ในตอนแรกที่เห็นคนสวมชุดแดง ครับนี่คือชุดแดงและถ้ามีสวมชุดสีอื่นๆล่ะมีไหม ครับก็อาจจะไม่ค่อยมีตำราที่ไหนบอกออกมาหรือไม่ค่อยมีใครมาพูดมาบอกในสื่อต่างๆครับผมก็จะพูดตามหลวงพ่อฤาษีลิงดำที่ท่านบอก คือเมื่อวิญญาณออกจากร่างแล้วจะสามารถพบผู้ที่มารับได้หลากหลาย พวกด้วยกันอย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้นี้ พวกชุดประเภทสวมชุดแดง ก็จะมีอีกชุดอื่นๆนะครับ ที่มาจากที่อื่นๆอีก สวมชุดสีเขียว ถ้าเห็น ผู้ที่สวมชุดเขียวมายืนคอยเราหรือมาเชิญตัวเราให้เรามั่นใจสบายใจได้เลยว่า ท่านไม่ตกนรกแน่นอนท่านไปสวรรค์ครับ ผู้ที่สวมชุดเขียวมารับนั้นคือเทวดา เป็นเจ้าหน้าที่ของเทวดาท่าน ก็คือจะไปคัดกรองเหมือนกันแต่ไปคัดกรองว่าจะอยู่สวรรค์ชั้นไหนนี่เขาแยกย่อยออกมาอีก แยกออกมาจากสำนักพญายม สำหรับผู้ที่สวมชุดเขียวเนี่ยก็แสดงว่าทำความดีอยู่เรื่อยๆ แล้วตอนตายเนี่ยกำลังใจไม่แน่นอนนัก ทรงได้บ้างไม่ได้บ้างก็จะมีชุดสีเขียวมารับไปเพื่อไปคัดแยก กำลังของบุญอีกทีว่าเหมาะสมมีกำลังใจระดับไหนที่จะอยู่สวรรค์ชั้น1 2 3 4อะไรก็ว่ากันไปหรือจะไปอยู่พรหม ครับถ้าเห็นชุดเขียวมารับไม่ต้องตกใจนะครับจำกันไว้เวลาตอนตายดวงวิญญาณออกจากร่างปั๊บเห็นคนสวมชุดแดงมาเราก็รู้แล้วว่าเราจะต้องไปไหน และ ยังไม่แน่นักว่าจะถูกลงโทษหรือจะอยู่สวงสวรรค์หรือจะอยู่พรหม ถ้าพบผู้ที่สวมชุดเขียวมารับอันนี้มั่นใจได้เลยว่าท่านไม่ตกนรกอย่างแน่นอนท่านอยู่สวรรค์แน่ๆเพียงแต่ยังไม่รู้ว่าจะอยู่สวรรค์ชั้นไหนต้องไปคัดแยกอีกทีหนึ่งเพราะว่าผู้สวมชุดเขียวนี้ก็คือเจ้าหน้าที่ของพระอินทร์นั่นเอง เป็นเทวดา ยังมีอีกหนึ่งนะครับ ทั้งหมดมี3พวกด้วยกัน สำหรับดวงวิญญาณที่ทรงกำลังใจไม่ค่อยดีนักตอนที่สิ้นลมเนี่ยก็จะมีมารับด้วยกัน3พวก2พวกแรกไปแล้วพวกที่3มาอีกสวมชุดสีขาวอันนี้เป็นเจ้าหน้าที่ของเทวดาเหมือนกัน เป็นเจ้าหน้าที่ของท่านท้าวยามา ท่านทราบไหมครับว่าท่านท้าวยามาคือใคร ท่านท้าวยามานี้ เปรียบเสมือนเป็นกษัตริย์ปกครองสวรรค์ชั้นที่3คือชั้นยามา ชั้นนี้จะมีสภาวะ เหมือนพรหมมากที่สุด จะมีความอยู่อย่างสงบเสงี่ยมเรียบร้อยสวดมนต์ภาวนาปฏิบัติสมาธิกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานสวรรค์ชั้นนี้ถ้าใครชอบสวดมนต์ตอนเป็นคนเนี่ยสวดมนต์นั่งสมาธิทำด้วยใจที่ชอบจริงๆ ถ้าตอนตายนะครับใจทรงได้บ้างไม่ได้บ้างก็เดี๋ยวชุดขาวเขาจะมารับ ไปอยู่ชั้นยามา ชั้นยามาเนี่ยเป็นชั้นที่มีสภาวะที่มีความสงบ หลวงพ่อท่านบอกว่ามีสภาวะคล้ายกับชั้นพรหมมาก ชั้นนี้มีใจต้องการที่จะต่อพระนิพพานโดยตรง สังเกตได้นะครับคนที่มีกำลังใจมั่นคงตอนที่ยังไม่ตายเนี่ยมั่นคงสวดมนต์ภาวนาก็ถ้าวิญญาณออกจากร่างปั๊บก็จะมี เทวดา3กลุ่มด้วยกันมารับแล้วแต่กำลังใจใครจะไปอยู่กลุ่มไหนกลุ่มแรกก็คือนุ่งผ้าแดงมารับอันนี้ไปสอบสวนตรวจสอบกำลังใจกันที่สำนักท่านพญายมยังไม่รู้ว่าจะตกนรกหรือจะไปอยู่สวรรค์อยู่พรหม ชุดที่สองก็คือสวมชุดเขียวสวมชุดเขียวนี่เป็นเจ้าหน้าที่ของพระอินทร์ ที่จะเอาไปคัดแยกดวงวิญญาณไปคัดแยกว่าจะอยู่สวรรค์ชั้นไหน ชุดที่สามก็คือสวมชุดขาวอันนี้เป็น เทวดาท่านเจ้าหน้าที่ของท่านท้าวยามา มาคอยรับดวงวิญญาณที่จะต้องไปอยู่ชั้นที่สามชั้นยามาอันนี้เป็นเจ้าหน้าที่สายตรงนะครับมาโดยตรงเลยอันนี้คือสำหรับผู้ที่ตอนจะสิ้นใจเนี่ยตอนจะสิ้นลมไม่สามารถทรงกำลังใจได้หรือทรงได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับแล้วก็ตายโดย ไม่รู้ตัวอะไรประมาณนี้ โดยไม่ตั้งใจก็จะถูกเจ้าหน้าที่ทั้ง3ชุดเนี่ยมารับโดยชุดใดชุดหนึ่งเข้ามารับตามกำลังใจตามกำลังบุญ ครับก็จะเป็นชุดไหนมารับก็แล้วแต่ถ้าเรามั่นคงในความดีตอนที่เรามีชีวิตอยู่เราคิดแต่ความดี ไม่มีอกุศลเข้ามาแทรกหรือมีบ้างนิดๆหน่อยๆอันนี้ไม่เป็นไร คิดพูดทำในสิ่งที่ดี ทั้ง3อย่างถึงแม้จะมีไม่ดีมาบ้างก็อย่าให้มันมากมันก็จะได้ไปอยู่ดินแดนแห่งความสุขจิตของเรามันจะได้เคยชินคุ้นเคยกับสิ่งที่เป็นกุศล จะได้ไม่ต้องมีทั้ง3ชุดมารับก็ได้สามารถที่จะบายพาสขึ้นสวรรค์ขึ้นพรหมหรือเข้าพระนิพพานโดยตรงเลยนี่คือเจ้าหน้าที่ที่สวมชุดสีต่างๆมารับส่วนกลุ่มใหญ่ๆนั้นก็มีอีกนะครับจะมีเทวดานางฟ้ามาเต็มท้องฟ้ามารับก็มีเป็นพระพรหมมารับก็มีเป็นพระพุทธเจ้านำหน้ามารับก็มีหรือพระอรหันต์นำหน้ามาครับ อันนี้ผมจำได้ว่าคลิปเก่าๆผมเคยพูดไปแล้วที่ว่ามีเทวดานำหน้ามารับมีพระพรหมนำหน้ามารับมีพระอรหันต์หรือพระพุทธเจ้านำหน้ามารับอันนี้ ก็เป็นกรณีพิเศษสำหรับผู้ที่มีกำลังใจ มั่นคงมาโดยตลอด ครับก็ขอบพระคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอบพระคุณทุกท่านที่กดไลค์ทุกคอมเมนต์ท่านที่เพิ่งเข้ามาพบใหม่ ถ้าฟังแล้วรู้สึกชอบก็กดติดตามกันไว้จะได้รับชมคลิปใหม่ๆที่ทำออกมาครับทุกเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับจิตวิญญาณ บางสิ่งบางอย่างที่นำมาพูดก็ไม่มีในตำราแต่มีในสภาวะ โลกทิพย์ที่เป็นจริง ในเรื่องของวิญญาณต่างๆก็นำมาพูดมาคุยกันถ้าท่านมีข้อสงสัยในเรื่องของโลกทิพย์นี่ก็ปฏิบัติจิตให้มันเข้าถึงตามที่พระพุทธเจ้าสอนไว้ทำให้มันถึงแล้วจะได้พิสูจน์กันไม่ต้องมาถกเถียงกันเหมือนใน สังคมปัจจุบันนี้ ไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นแต่ตัวเองศีลห้าก็ยังไม่ครบแล้วจะไป ฝึกปฏิบัติในด้าน ความละเอียดของจิตขั้นสูงในด้านคุณสมบัติพิเศษวิชาสามโนมยิทธิได้อย่างไรกันครับที่ผมนำมาพูดนี้ไม่มีอารมณ์จิตที่จะไปตำหนิใครเพียงแต่พูดเพื่อเป็นตัวอย่างเพื่อเป็นการกระตุ้นจุดประกายให้ทุกดวงจิตวิญญาณที่เข้ามารับชมรับฟังในช่องนี้ได้เกิดแง่คิดต่างๆเพื่อที่จะทำความดี ทุกท่านที่ทำความดีอยู่แล้วผมกราบขออนุโมทนากับทุกดวงจิตวิญญาณที่อาศัยอยู่ในกายร่างกายสังขารนี้ครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีทุกท่านครับ